ความมั่นคงล่าสุดฝั่งไทยจับตัวได้คนหนึ่งนะครับเป็นน่าจะมาจากหน่วย BHQ องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน
โอ้โฮ
คือหน่วยนี้แยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นหน่วยที่ขึ้นตรงกับฮุนเซน คุณผู้ชมแล้วเนี่ยคิดดูนะว่าถ้าฮุนเซนส่งมาเนี่ยคือส่งมาเอาอะไรล่ะก็ต้องส่งมาเก็บความลับของประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกจับตัวได้ที่อำเภอกระสังของบุรีรัมย์พร้อมกับเครื่องแบบเสื้อกั๊กหมวกติดตาสัญลักษณ์ BHQ นะครับแล้วก็ทางเพจของสภ.ลำดวนบุรีรัมย์โพสต์เอาไว้บอกไม่รอดครับ BHQ องครักษ์พิทักษ์วุ้นเส้น เจอชุด F4 ของผู้กำกับสภ.ลำดวน กะว่าจะมาฝังตัว ส่งความเคลื่อนไหวของทหารไทยให้เขมรมันไม่ง่ายหรอกครับที่นี่สถานีลำดวน นี่เป่าประกาศไปเลยว่าเรื่องนี้ไม่ต้องถึงระดับกองทัพ เอาแค่โรงพักในสถานีของจังหวัดบุรีรัมย์ก็จัดการ BHQ ของฮุนเซนได้แล้วนะครับทีนี้ข่าวเนี่ยสอบถามตำรวจไป ตำรวจก็ให้ข้อมูลว่ามีการจับกุมจริงเจ้าตัวอ้างว่าถูกจับเพราะมาอยู่บ้านของเมียคนไทย แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อเพราะเท่าที่ดูพฤติการแล้วแฝงตัวมาสังเกตการหรือรายงานความเคลื่อนไหวให้กับกัมพูชาหรือไม่เอาพูดได้แค่นี้
อืม
นี่เสื้อผ้ากางเกงเหล่านี้
ครบ
ซื้อได้ทางออนไลน์หรือเปล่า
ไม่ได
ไม่น่าจะได้เนาะนะครับหรือยังไงหรือแต่จริงๆอ่ะ
้
ถ้าเป็นสายนะ
เออ
BHQ ใช่ป่ะ
เขาจะพกชุดมาเหรอ
กำลังจะบอกว่า
เขาต้องเก่งกว่านี้เปล่า
จะเข้ามาต้องไม่เอาอะไรที่เป็นหลักฐานมาเลย
รูปเลิฟอะไรพกมาเต็มเลย
เข้ามาเนี่ยต้องไม่ให้คือเวลาถูกจับแล้วต้องสืบไม่ได้
นั่นสิ
ว่ามาจากไหน
<coughs>
อันนี้ผิดทุกข้อ
เออ
ผิดทุกข้อเพราะฉะนั้นถ้า ตายน้ำตื้นแบบนี้
ครับ
กลับไปไม่ได้นะ
เออ
ไม่ควรจะอยู่หน่วยนี้ด้วย
กับ
หรือถ้าเกิดว่าคนที่หน่วยนี้เป็นแบบนี้หมด อันนี้สำคัญนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอันนี้พอรายละเอียดมันยังไม่มี
ฮะ
อาจจะเป็นคนที่ชอบสะสม
ชุด
ชุดก็คือเป็นคนกัมพูชานั่นแหละแล้วชอบสะสมชุดของทหาร
อา
หรือเปล่าเนี่ยมันต้องคิดที่ว่าเราจะเอาพวกนี้พกมาเพื่อบอกตัวตนทำไม
แล้วถ่ายรูปโชว์ด้วย
ขนาดตำรวจไทยเวลาส่งไปเป็นสายไปสืบราชการไปเป็นคนตกปลาไปเป็นพระไม่มีใครพกเครื่องแบบทหารติดตัวไปด้วยหรอกครับมันมีแต่ต้องพยายามอยู่ให้ไกลจากสิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าตัวบ่งชี้
ว่าเป็นสายลับ
ว่าเรามาจากไหน
อืม
อันนี้ก็เลยดูแปลกๆอยู่นิดหนึ่งนะผมตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้นะครับว่าไม่ได้เชื่อ 100% ว่าเป็นคนจาก
อืม
BHQ หรือว่าเป็นหน่วยของกัมพูชาที่ถูกจับจริงๆนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพอถูกจับไปแล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมอันนั้นคือที่บุรีรัมย์ อีกที่หนึ่งเป็นยังไงครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่บุรีรัมย์เองเนี่ยก็มีเรื่องราวที่ว่าพอมันมีการไปตรวจสอบเจอคนต่างด้าวมาตอนเนี้ยมันหลายๆคนพอเจอปั๊บมันก็กังวลใจ ต่างชาติก็โดนหัวทองมาก็โดนครับ
เป็นฝรั่งเป็นแบบมาจากตะวันตกก็
ก็มีโอกาส
โดนคุย
ก็เลยมีทางด้านของตำรวจนะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยร่วมกับทางฝ่ายปกครองนะครับในการที่จะไปตรวจสอบรีสอร์ทโรงแรมต่างๆโดยเฉพาะคนที่มาอยู่แบบ long stay ก็ไปสอบถามนั่นแหละว่ารีสอร์ทคุณเนี่ยแจ้งหรือยังกับทางการว่ามีต่างชาติมาอยู่ไม่อย่างนั้นถือว่าผิดกฎหมายนะถึงแม้ว่าดูแล้วอาจจากบุคลิกท่าทางเนี่ยก็รู้แหละว่ามาใช้ชีวิตเกษียณบ้านเรา ไม่น่าจะเป็นสายหรอก
ครับ
แต่ก็ต้องรายงานทุกคนด้วยนะครับ
เป็น
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ